สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ โอเควันนี้แนะนำ car care ล้างรถนะฮะ SUV 160 บาท โอเคมีรถจอดเป็นคิวเลยเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราเข้าระเบียงก่อนเนาะ โอ้ช่วงนี้ฝนตกด้วย บริษัท รถตู้แช่เย็นโอ้โหเยอะแยะเลย โอเค ล้างอยู่ รอคิวล้างอยู่ คิวเยอะเลย วันนี้วันหยุดคิวเยอะเลยนะ วันหยุดคิวเยอะเลยนะวันนี้ ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย โอ้ลูกค้านั่งรอเพื่อนๆดูบรรยากาศนะโอเค เดี๋ยวเรารอคิว นี่เอสกาล้างสีดูดฝุ่น24 ชั่วโมง โอ้ดูบรรยากาศหน่อย รอคิว นี่บรรยากาศของคาแคร์ บริการฟังเพลง กาแฟ มุมกาแฟมุมกาแฟ มุมกาแฟ บริการฟรี เดี๋ยวเรานั่งรอโอเค บริการล้าง ดูดฝุ่น โอ้ รอคิวของเราเข้าแล้ว โอเค ครับฉีดโฟม โอ้คุ้นขนาดนี้เนาะโอ้ คุ้นอีกยังอ่ะเนี่ยโอ้ยไม่บินเลยเนี่ยโอ้ มาเดินชมวิวนะครับนกเขาน้อย นะไม่สนใจใครทั้งนั้นเลย มาเดินชมวิว ครับคุ้นอะไรกันเนาะเนี่ยนี่ โอเค ลงโฟมแล้ว ลงโฟมล้าง รอคิวนะฮะรอคิว โอ้ มุมนี้ก็เดี๋ยวรถย้ายจากนี้มาดูดฝุ่น ฝั่งนี้ นี่ขวัญใจรถแท็กซี่ โอเค บรรยากาศ โอ้รถมาเต็มเลยครับ ก็มีพนักงานอยู่ประมาณ 4-5 คน 2 คนก็ ล้างขัด รถเข้ามาเยอะเลยวันนี้วันหยุดด้วย ล้างดีฮะล้างดี แนะนำเลยนะครับ SP Car Care นี่160 บาท SUV รถเก๋งเท่าไหร่รถเก๋ง104เนาะ SUV 160โอเค โอเค รถเก๋ง140ฉีดน้ำ SP Car Care อยู่ตรงมีนบุรีนะครับ ตรงมีนบุรีปั๊ม แก๊ส ปั๊ม NGV รถไฟฟ้ามหานครนะยังไม่ได้เปิดบริการ ก่อสร้างกันอยู่ เราไม่ล้างมาเดือนนึงฮะ ออกแล้วเดี๋ยวเสียบเรามานั่งกับเจ้าของร้านอย่างนี่เฮียสุภาพ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ตรงไหนแนะนำ
อยู่ที่ถนนรามคำแหง180ครับปั๊มปตท
180นะ
NGV
ชีวี180เปิดบริการทุกวัน
เปิดตลอด 24 ชั่วโมง
24เลยนะนี่ขวัญใจแท็กซี่เลยที่นี่นะเฮียสุภาพ
ใช่
แนะนำเลย
สาขาหนึ่งอยู่ที่เสรีไทย 71ถนนเสรีไทย
เอาละมีอีกสาขาหนึ่ง
ครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็ที่ปตทนิมิตใหม่
โอ้
3
นี่ตกลง
3 4 5 3
โอ้โห ไม่ธรรมดานี่เราคุยกับเถ้าแก่เศรษฐี <laughs> โอ้
ขอบคุณมาก อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ซอยนวลจันทร์อยู่ที่รามอินทรา40ปั๊มพีที
เอ้าตกลง โอเคนี่สาขาตรงนี้คือมีนบุรีเนาะ
ครับที่นี่สาขามีนบุรี
มีน บุรีนิมิตใหม่2นิมิตใหม่
3 เสรีไทย
3 เสรีไทย
71
71 4
4ก็ รามอินทราสี่แยก40รามอินทรา 40ครับวัดนวลจันทร์ซอยนวลจันทร์
โอเค ก็คือเปิด24ชั่วโมงหมดเลยนะฮะเฮีย
ครับแต่นวลซอยนวลจันทร์จะเป็น ปั๊ม เป็นพีทีไม่เปิดแค่กะ
อ๋อแต่ชื่อร้านเดียวกันไหมชื่อ SP car care นะ
ใช่
SP Car Care
เอพีกายแคร์
โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพของเฮีย
โอเคครับผมได้
นะฮะว่าที่ล้างออกมานี่คือถูกใจไงเราขาประจำและอย่างหนึ่งคือมันถูกไง
ครับครับครับ ใช่
ต้องบอกว่า SUV นี่160 หายากหายาก
ครับผมมีน้ำฟรีกาแฟฟรีนะครับ
มีน้ำฟรีกาแฟฟรี
ครับโปรบริการด้วยโปรฟรีครับกาแฟฟรีน้ำฟรีขนม
ลูกค้าก็มาบริการเยอะแยะเลย
ของ เล็กๆน้อยๆขนมมีหมด
นี่ เดี๋ยวก็มีขนมเรามาดูเพื่อนๆเขา
<laughs> มีขนม
ลุมกันล้างอ่ะ โอเค สาวๆลุมกันล้างอ่ะเดี๋ยวผู้หนุ่มผู้สาวขาล็อกนะฮะทีมของเฮียภาพนะอ่ะ
อยู่ทางงานแล้วก็ได้ก็เฮ็ดไง
โอเค อยู่ตรง NGV
ได้เนี่ยกินอย่างเดียวแล้ว จานหนาวบ่ได้กินได้
โอเค โอ้ เพื่อนฝูงแนะนำ
ใช่
หลักๆแล้วชื่อเสียงพวกนี้มันต้องบอกต่อๆนะเฮียนะ
ต้อง
ต้องบอกต่อ
ต้อง ชื่อเสียงกับความมาตรฐานของความสะอาดลูกค้าความเชื่อใจเชื่อมั่นลูกค้าเขาว่าเราทำงานให้เขาผลตอบแทนที่เราเขาจ่ายเรามาค่าล้างรถ
ๆครับ ครับครับ ครับ
กับคุณภาพล้างรถไปเนี่ย
ครับ
ตรงนั้น
24 ชั่วโมงแล้วเฮียลูกน้องนี่มีกี่ชุดล่ะเนี่ย
ลองคิดครับ
สองใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคนี่ชุดสองเนาะโอเค
ใช่เสาร์อาทิตย์ก็ประมาณนี้เนี่ยลูกค้าก็อยู่ประมาณนี้ที่เขาช่วงจันทร์ถึงศุกร์เขาทำงานแต่เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อย
โอเค
นี่ ก็จะเยอะหน่อย
โอเคนะครับก็ ช่องป๋าจอร์จอินดี้นะฮะFC นี้ก็เรามาล้างรถวันนี้ก็แนะนำร้าน car care นะครับ SP car care อยู่ตรงมีนบุรี ผมเป็นขาประจำในนี้วันนี้มาเจอเฮียภาพนะฮะเจ้าของ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
แล้วมีโอกาสได้ทำคลิปด้วยถือว่าโชคดีด้วยวันนี้มาคุยกับเถ้าแก่โดยตรงเลย
ครับครับ ครับผมครับ ครับ